ผู้ชมครับอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับเรียกว่ามวยไทยมีคำว่าไทยอยู่ในนั้นด้วยพี่บัวขาวครับมีการนำแม่ไม้มวยไทยเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับกำลังพลกองทัพของสหรัฐที่มาฝึกร่วมผสมอยู่ที่ลพบุรีนะครับ บรรยากาศที่สนามกีฬาภายในศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับพี่บัวขาวหรือว่าร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยครูฝึกแผนกรบพิเศษศูนย์การกำลังสำรองพร้อมด้วยบรรดาทีมวิทยากรครับได้นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยและเป็นมรดกของชาติไปถ่ายทอดนะไปสาธิตให้ดูแล้วก็มีการฝึกรำครูมวยไทยด้วยให้กับกำลังพลทั้งของกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐจำนวนกว่า 200 คนที่เขามีการเดินทางมาร่วมการฝึกร่วมผสมในรหัสหนุมานการเดียนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีภายใต้กิจกรรม Military มวยไทย and Martial Art โดยให้ผู้เข้าร่วมการฝึกทั้งฝ่ายไทยฝ่ายสหรัฐได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้มวยไทยที่ตอนนี้ก็กำลังโด่งดังไปทั่วโลกร่วมกันลองออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกเป็นกันเองสนุกสนานมากๆนะครับสำหรับในบรรยากาศ ทั้งนี้ครับท่านผู้ชมกองอำนวยการฝึกยังได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ให้กับกำลังพลของทั้งสองประเทศที่เข้าร่วมการฝึกอีกด้วยโดยสำหรับการฝึกหนุมานการเดียนในปีนี้เป็นวงรอบการฝึกครั้งที่ 13 แล้วนะครับมีจุดมุ่งหมายเน้นการฝึกในภารกิจการปฏิบัติการทางทหารการปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงครามและการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาภัยพิบัติในการปฏิบัติร่วมกันระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศด้วยครับ